สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับครับผมอัสอาลีเดวีครับ
ผมไฟรักดีครับผม
ใช่ฮะ เรามา
วันนี้ผมจะมาสองคนจะมาสอนโปรแกรม Lightroom นะครับ
ครับมันก็ไม่ง่ายไม่ยากนะครับ ถ้าเราอยู่ที่ฝึกกันทำนะครับ
ครับผม
อันนี้เรามาดูที่รูปกันเลยดีกว่านะฮะ
ครับ เออ
ครับเอาเลยนะครับ
ครับผม
นี่ครับดูภาพครับเราจะมา contrast กับภาพรูปนี้รูปนี้ดูนะครับ
ครับ เริ่มจาก contrast นะครับ ถ้าไปทางขวาเนี่ยนะครับ มันจะเข้มขึ้นนะครับ
สีจะดูเข้มขึ้นนะชัดเจนแต่ถ้าไปทางซ้าย
อ่า ถ้าทางซ้ายมันจะอ่อนสว่างขึ้นนะครับ
จะเป็นสว่างครับ แล้วก็
ปรับตรง Clarity ครับผม
ปรับตรง Clarity ฮะ Clarity นี่เป็น control มาจาก Contrast เป็นโหมดอีกโหมดหนึ่งฮะ
ครับผม อ่า
ลองดูนะ พอเราปรับไปทางนี้ฮะ
ทางขวานี่เข้มข้นนะครับ
จะเข้มข้นขึ้นฮะแต่ถ้าปรับทางซ้ายมันจะเป็นดูออก
มันจะฟุ้งๆนะครับ
ใช่ฮะ เรามาเริ่มปรับกันเลยดีกว่าครับ
ครับผม เอาอันแรกเลยครับ
เอาเริ่มที่ contrast ครับ
Contrast
ปรับให้มันเข้มขึ้นดีกว่าฮะ
ทางขวาจะเข้มนะครับ
เป็นไงฮะเดี๋ยวดูที่ไฮไลท์ฮะไฮไลท์เราไม่ต้องให้สว่างมากดีกว่า กำลังดีนะฮะ
ครับผม อ่ากำลังเข้มๆนะครับ
อ่าฮะตอนนี้ด้วยฮะดูที่ Shadow ฮะ
Shadow คือเงานะครับ
ใช่ครับคุณรู้มาเยอะนะครับคุณไฟนะฮะ
ผม อ่า
เรามาดูที่ Clarity ครับเขาเรียกว่าโหมดอีกโหมดหนึ่งจาก Contrast ครับ
โหมด ครับผม จะช่วย
จะช่วยให้
แต่งภาพให้สวยงามมากนะครับผม
ใช่ฮะ ดูฮะภาพจะแตกต่างกันมากเลยฮะ
เนี่ยครับ ครับผม มันจะเข้ม
กับฟุ้งฟุ้ง
ฟุ้งครับผม
เราฟุ้งดีกว่าฮะ
อ่า ครับผม
ดูฮะ
ภาพมันจะดู ใสขึ้นนะครับครับผม
มีออร่าขึ้นนะฮะ เรามาเปรียบเทียบกันเลยดีกว่า โอ้โหดูนะฮะภาพนี้จืดมากแต่ดูอีกภาพหนึ่งฮะ
อ่า เห็นได้ชัดนะครับผม เข้มข้น
ใช่ฮะ
ครับผม
มันก็แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยฮะเสร็จ
อันนี้ก็
การแต่งภาพเล็กน้อยฮะทำให้ดูดีขึ้นมาอีกแบบนึงฮะ
ครับผม ครับ
วันนี้
เอ่อ ผมก็ขอลาไปแค่นี้นะครับ
ลาแค่นี้นะครับ ถ้ามีผิดพลาดประการใดครับผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ
ครับผม
คลิปนี้คลิปแรกฮะเล่นเล็กน้อยครับ
ครับ ไปแล้วครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ